คุยกันก่อนเกมครับ เกมสำคัญอาร์เซนอลบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมไปถึงข่าวลือต่างๆ อาร์เตต้าจะลาออกหลังจากจบฤดูกาลนี้จริงไหม แล้วก็รวมไปถึงตลาดนักเตะมกราคมอาร์เซนอลจะได้ใครมาเสริมทัพหรือเปล่าวันนี้จบในคลิปเดียวนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงบริษัท เอ ไอ Striker นะครับ กับบริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบรนด์แรกที่เราเอาเข้ามาก็คือแบรนด์ Be Quiet นะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลม ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ เคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กันด้วยกับ Be Quiet โดยเฉพาะตอนนี้เรามีเคสต้องบอกว่าสวยสดงดงามเลยนะครับ นั่นก็คือ Pure Base ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ นะครับ ทั้งการระบายความร้อนก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม รูปร่างสวยสดงดงาม ก็หาซื้อกันได้ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศโดยเฉพาะ เจ ไอ บี นะครับ มี Pure Base ห้าร้อย ดี เอ็กซ์ จำหน่ายแล้วในตอนนี้นะครับ มา มาคุยกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเกมที่ อาร์เซนอล เจอกับ ฟอเรสต์ ก็มีประเด็นที่ความจริงก็อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ก่อนเกมในเรื่องสำคัญ สอง เรื่องเหมือนกันนะครับ เรื่องแรกเรื่องของอนาคตของมิเกลอาร์เตต้ากันก่อนนะครับ หลังจากที่ตอนนี้โอ้โหไม่รู้เป็นแฟชั่นหรืออย่างไรนะครับ ลิเวอร์พูลกับเจอร์เก้นคล็อปประกาศว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้จะแยกทางกัน หลังจากนั้นก็มีทางด้านของบาร์เซโลนานะครับซาบิเอร์นันเดสก็ประกาศเหมือนกันว่าจบซีซั่นนี้ก็จะแยกทางกับบาร์เซโลนานั่นก็เลยทำให้ตกเป็นข่าวกับมิเกลอาร์เตต้านะครับ มีสื่อในสเปนแจ้งบอกว่าอาร์เตต้าจะคุมอาร์เซนอลถึงแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น แล้วก็หลังจากนั้นจะไปคุมบาร์เซโลนาต่อนะครับ แต่การแถลงข่าววันนี้แน่นอนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงนะครับ ซึ่งอาร์เตต้าก็บอกชัดเจนนะครับว่าเขารู้ว่าเขามีความสุขที่ไหนนะครับ ซึ่งที่สโมสรอาร์เซนอลมีทุกอย่างที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็แผนงานต่างๆ ยังคงอยู่ใน ช่วงที่เรียกได้ว่าเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ดังนั้นเรื่องที่ว่าอาร์เตต้าจะลาออกหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็สยบข่าวลือทุกอย่างนะครับ อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์เองนะครับ ดังนั้นอาร์เตต้าจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปแน่ๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับ อย่างที่รู้กันอาร์เซนอลเองก็มีปัญหากับบางตำแหน่ง แต่ว่าแหมก็ต้องบอกว่าดับฝันเลยนะครับ แฟนๆอาร์เซนอลการเสริมทัพในช่วงมกราคมนี้ก็เหลือแค่ประมาณสักสองวันเท่านั้นเอง ก็ อาร์เตต้าบอกแล้วนะครับว่าคงจะไม่ได้มีการขยับขยายในเรื่องของตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเองแม้ว่าขนาดทีมจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ปัญหาต่างๆ มันก็ยังไม่สามารถที่จะเสริมทัพได้ในช่วงมกราคม นั่นหมายความว่า ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับ แฟนอาร์เซนอลที่ลุ้นว่าจะได้ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะต้อง รอไปก่อนนะครับมกราคมนี้คงจะไม่มีใครมาเสริมนั่นหมายความว่ากองหน้าที่เรารอกันอยู่ว่าจะได้ใครเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่น่ามานะครับอ่ะนั่นก็คือสองเรื่องที่หลายคนก็สงสัยกันอยู่ว่ามันมีข่าวลือออกมาหรือว่าเรื่องที่ยังสงสัยว่าจะได้นักเตะมาเสริมไหมก็จบตรงนี้มาถึงเรื่องเกมครับโอ้โหอาร์เซนอล ก็หลังจากที่ได้พักมาต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่า เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้เล่นมาในเกมนี้เนี่ยสภาพทีมก็ยังคงไม่ถึงกับสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับเราอาจจะเห็นภาพของโทมัสปาเตกลับมาอยู่ในสนามซ้อมแล้วแต่ว่าในเกมนี้โทมัสปาเตก็ยังไม่พร้อมนะครับก็ไปลุ้นในการเจอกับลิเวอร์พูลในช่วงสุดสัปดาห์ว่าปาเตจะพร้อมหรือเปล่าส่วนอีกคนหนึ่งที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเกมนี้จะลงได้ไหมนั่นคือเดแคนไรส์นะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อาร์เตต้าก็ยังไม่ confirm ว่าเขาจะลงสนามช่วยทีมได้ไหมนั่นคือปัญหาหลักๆของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วถ้าเดแคนไรส์ลงไม่ได้ทีมก็ยังมีจอร์จินโญ่ที่พร้อมที่จะเล่นเป็นกลางตัวรับอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็เชื่อว่าถ้าจะลุ้นมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นแค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งตัวรุกทางซ้ายนะครับหลังจากที่กาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสำรองในเกมล่าสุดแต่ว่าลงมาทำประตูได้ถึงสองลูกก็อาจจะซื้อใจอาร์เตต้ากลับมาเป็นตัวจริงได้ไหมนั่นคือตำแหน่งเดียวที่ยังสับสนอยู่ว่าจะใช้ใครนะครับแต่ตำแหน่งอื่นๆผมเชื่อว่าเหมือนเดิมนะครับประตูก็แน่นอนแหละดาวิดรายาแนวรับถึงตอนนี้ก็ยังไม่คงอ่ายังไม่มีผู้เล่นที่ไปรับใช้ชาติอย่างโทมิยาสึนะครับเบนไวท์ซินเชนโกกาเบรียลแล้วก็รวมไปถึงซาลิบาตรงกลางฮาแวร์ตครับเล่นร่วมกันกับจอร์จินโยขณะที่ตัวรุกด้านบนบุคโยซาก้ามาตินโอเดกาดส่วนอีกคนหนึ่งก็อย่างที่บอกไปลุ้นกันระหว่าง ผู้เล่นอย่างมาติเนลลี่หรือว่าทอสซาหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของ กาเบรียลเชซุสนะครับในขณะที่ Nottingham Forest นะครับถือว่าเป็นทีมที่ จะว่าไปฟอร์มในช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าสภาพทีมของ Forest ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นทีมที่ใช้ผู้เล่นแอฟริกาเยอะนะครับแล้วก็มีผู้เล่น ห้าหก คนเลยทีเดียวที่กลับไปไล่กลับไปรับใช้ชาติในศึก African Cup of Nations ก็ทำให้ทีมไม่ได้ใช้ผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่า Forest เป็นทีมที่ขนาดทีมใหญ่มากนะครับผู้เล่นใกล้เคียงกันหลายๆคนดังนั้นการเสียผู้เล่น ห้าหก คนทีมก็ยังพอไปได้อยู่แล้วก็ข่าวดีของ Forest ก็คงจะเป็นการที่กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งของผู้เล่นคนสำคัญอย่างมอร์แกนกิฟส์ไวท์ที่ก็พร้อมจะลงมาเป็น playmaker ให้กับทีมผู้เล่นอย่างเอลันกาที่ก็น่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ไหนจะมีคาร่าพัสซันโอดอยไหนจะมีคริสวูดก็ถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับในเกมรับเนี่ยอาจจะขาดแบ็คขวาอย่างแซคโอริเย่ไปแต่ว่าเขาก็ยังมีอย่างมอนเทียลที่ก็ถือว่าเป็นแบ็คแชมป์โลกนะครับดังนั้นภาพรวมต่างๆก็ยังคงประมาทไม่ได้สำหรับทีมอย่าง Nottingham Forest เกมของ ฟอเรสต์ ในบ้านคือเรื่องที่น่ากลัวนะครับ โอเคแหละ ผู้เล่นอย่างคริสวูดถ้าเทียบกันตามตรงแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้แกร่งแล้วก็ทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนนะทางด้านของไอโวนิยี่แต่ว่าอาร์เซนอลก็ประมาทไม่ได้นะครับ นั่นคือจุดสำคัญจุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าถามว่าความอันตรายของ ฟอเรสต์ อยู่ตรงไหน ผมมองถึงเกมของ Playmaker พวกผู้เล่นตัวรุก อย่างถ้าเอเลนกาลงได้เนี่ยความเร็วของเอเลนกาอันตรายมากๆนะครับ ในขณะที่ผู้เล่นอย่างมอร์แกนกิฟส์ไว้เราก็เห็นแล้วว่าก็เล่นได้มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นนั่นคือสองสิ่งที่ผมว่าอาร์เซนอลจะประมาทไม่ได้ในเกมนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้ามองถึงภาพรวมต่างๆ ก็ยังมองว่า คือ ฟอเรสอะโอเคแหละอาร์เซนอลอาจจะพลาดกับฟอเรสต์เมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่ในช่วงเวลานี้กับสถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้ ทีมอย่างแมนซิตี้มาแรง ทีมอย่างลิเวอร์พูลก็ยังทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าหวังที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ เกมนี้ไม่มีทางเลือกเลยนะครับอาร์เซนอลต้อง สาม คะแนนเท่านั้น ถ้าถามผมมันไม่ใช่เกมง่ายแน่ๆ โอเคแหละผู้เล่นอย่างเดแคนไรซ์ถ้าลงได้ก็ทำให้เกมตรงกลางของอาร์เซนอลสู้กับฟอเรสต์ได้ดีมากขึ้น นี่คือปัจจัยสำคัญมากๆในเกมนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปจุดเด่นของ ฟอเรสต์ อยู่ที่พวก playmaker ไม่ว่าจะเป็นเอลันกาไม่ว่าจะเป็นกิฟส์ไวท์หรือว่าจะเป็นคารัมฮัสซันโอดอยเองก็ตามดังนั้นถ้ามีเดแคนไรซ์มาช่วยกรองมาช่วยตัดเกมตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะทำให้อาร์เซนอล คลายกังวลในเรื่องของความอันตรายใน playmaker ของ ฟอเรสต์ แต่ถ้าไม่มี โอ้โห น่าห่วงนะครับ เพราะว่าจอร์จินโญ่เองในการเล่นเกมรับไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนทางด้านของเดแคนไรซ์ อ่ะ ดูแล้วเกมนี้ยังมองว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายของอาร์เซนอลครับ แต่อย่างที่บอกไป ถ้าเกมนี้ไม่ได้ สาม คะแนน โอ้โห มองว่าเหนื่อยนะครับ กับภาพรวมที่มันจะเกิดขึ้น โอเคแหละ แผงเกมรุกอาจจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่ ซาก้าเอยโอเดกาดเอยไกลบิเชซุสเอยอาจจะไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีมาก แต่มันจำเป็นแล้วล่ะครับ ที่จะต้องเรียกเรื่องของหัวจิตหัวใจ เรียกในเรื่องของเอ่อความมุ่งมั่นให้กลับมาในเกมนี้ดังนั้นผมยังเชื่อตรงนี้ครับว่าทีมอย่างอาร์เซนอลเมื่อถึงเวลาเราก็ได้โอกาสพักมาเต็มๆแบบนี้ ผมยังมองว่าพวกเขาดีพอที่จะบุกไปเอาชนะฟอเรสต์ได้ แต่ยังมองว่า เป็นการชนะที่หืดจับเลยทีเดียวนะครับ ก็ลุ้นแล้วก็เชียร์กันกับอาร์เซนอลว่าจะผ่านเกมยากเกมนี้ไปได้หรือเปล่าครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วย อย่าลืมกับ Be Quiet อย่าลืมกับ เอฟ พี แอล ไทยนะครับ ใครอยากจะเล่นเกม Fantasy Football ตอนนี้แจกแต่ละสัปดาห์ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวก็เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี แอล ไทย ดอท คอม วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ